สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาบ้านเซอร์ไพรส์เนาะไม่ได้มาหลายวันเลยอะ มาล้างจงล้างจานให้เขานี่แหละ ทำกันแล้วก็ไม่ล้างกันเซอร์ไพรส์นี่โอ้ยมานั่งล้างจาน กะว่าเก็บมะม่วงสอยมะม่วงแล้วอ่ะน่ะยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ย ไม่ได้มา2 วันมะม่วงสุกเต็มต้นเลยไม่มีใครดูเลยอะ เด็กพวกนี้เขาก็ไม่ดูกันนะว่ามะม่วงสุกหรือไม่สุก ยายก็มาถึงก็มาสอยมะม่วงเดินรอบบ้านเลยวันนี้ ไปหาเก็บมะม่วงกันดูสิว่าจะได้สักกี่ลูก สดจากต้นเลยนะไม่มีการบ่มไม่มีการอะไรเลยอย่างนี้แหละหวานฉ่ำเลยแหละ แต่ยายก็ไม่ค่อยชอบกินนะมะม่วงสุกๆไม่ชอบอะไรนิ่มๆอ่ะชอบอะไรแข็งๆมาดูมาดูใครจะกินใครสะดวกอยากกินก็มาเลยนะเอาข้าวเหนียวมาด้วย มะม่วงน้ำดอกไม้ หวานแน่ จะได้สักกี่ลูกนะเซอร์ไพรส์ชอบกินมากเลยบ้านนี้เขาก็กินกันถ้าปอกให้เขากินเขาก็กินแต่ถ้าไม่ปอกนี่คือว่าอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นน่ะ ผลไม้นี่ไม่ค่อยชอบบ้านนี้ชอบอย่างอื่น ยายนี่ชอบแต่ไม่ได้ชอบมะม่วงสุก ชอบพวกนู่นแหละสตรอเบอรี่อะโวคาโดอะไรไปนู่นแหละเนี่ยดูสิ ยังไม่พอเนี่ยมองไปบางทีมันก็ หลบตามซ่อนตามใบเนาะ ดูอีกรอบนึงก็เห็นอีกแล้วดูเต็มกะละมังเลยนะ อ๋อจะกินหมดไหมไม่หมดก็ไปแบ่งชาวบ้านเขากินแหละเนาะ ปลูกอะไรไม่มีเลยที่ว่าจะได้กินอยู่คนเดียว รอบบ้านได้กินหมด ไม่ว่าจะเป็นมะละกอเป็นมะม่วงเป็นอะไรนี่ไปเข้าบ้านกันนี่ มาก ยังไงโอ้ย ดูสะก้อนเก็บเมื่อกี้นี่นะนี่แป๊บเดียวแล้วเนี่ยดู โอ้ดู โอ้ย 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 ไม่มา2 วันดูสิ ม่วงสุกลูกเต้ามันก็ไม่รู้หรอกว่าสุกไม่สุก เดี๋ยวยายก็จะปอกเนาะ ปอกใส่จานถ้าไม่ปอกใส่จานคุณท่านลูกท่านหลานเธอก็ไม่น่าจะปอกกินกันเป็น ยายจะปอกนะเดี๋ยวรอดูกันมาปอกมะม่วงกัน ดูที่ลูกนี้ จะเน่าไหม สุกคาต้นเลยนะเนี่ย ไม่ได้มาบ้านสุภาพ2 วัน มะม่วงสุกเต็มต้น ร่วงก็ไม่มีใครรู้หรอกเห็นร่วงอยู่ลูกหนึ่ง แต่บนต้นเต็มเลยดูสิโอ้ย พ่อแม่สุภาพไม่ดูหรอกจะดูเป็นหรอแล้วยายก็เพิ่งจะลดความอ้วนไปไม่เจอแบบนี้ไงยังไง คิดว่ายังไงเนี่ย ใครอยากจะกินบ้างโอ้จากต้นเลยนะสุกสดเลยนะ เอาติดอะไรวะ ใครไหวบ้างใครไหวบ้างมาเลย ใครอยากกินมาทางนี้มาทางนี้ ยายจะไม่มีการเก็บมาบ่มมาเลย ให้มันสุกคาต้นเลยเนาะ เป็นธรรมชาติที่สุดไม่มีการลืมต้นด้วยนะ สอยมาแล้วก็ปอกเลยเนี่ยยังไม่ลืมต้นเลยอ่ะกินซะเลย สดๆเลยค่ะสมัยก่อนต้องซื้อเขากินแล้วเดี๋ยวนี้มีเป็นของตัวเองแล้วนะคะ เป็นมาหลายปีแล้ว แต่ปีนี้ เป็นเยอะอยู่ ชอบปอกนะยายเป็นคนชอบปอกแต่ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่มะม่วงสุก หวานไป ลูกนี้ก็ลูกที่3แล้วเนี่ย น้ำดอกไม้ <coughs> น้ำดอกไม้มันชอบช้ำในเนาะ ช้ำข้างในอ่ะไม่รู้มันเป็นอะไร นี่ก็ปอกไว้ให้หลานกิน หลาน ทุกคนแหละถ้าปอกไงก็ชอบกิน ถ้ามันเป็นลูกยังไงก็ไม่อยากกินแปลกยายเป็นคนชอบปอกแต่ยายก็ไม่ชอบกินนะ เนี่ย ข้าวเหนียวมะม่วงมาเลย ใครชอบกินข้าวเหนียวมะม่วงก็มาเนี่ย แต่ยายเมื่อก่อนก็กินกับเปเหระเหมือนกันแหละเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วถูก ปอกเป็นอยู่เด้อ สวยด้วย ตลาดก็ไม่แพงปีนี้มะม่วงเยอะ ออกลูกเยอะมากเลย3 ลูกแล้วนี่เกือบเต็มจานแล้ว ปอกมะม่วงสุกมันต้องมือเบาๆเนาะ มันจะไม่ช้ำไง นี่ไง บอกให้ลูกให้หลานกินไปเถอะ ใครไม่กลัวอ้วนก็มาทางนี้ แต่ยายยัง รักษามาตรฐานไว้ก่อน ถ้ากินก็กินได้ทุกวันถ้าไม่ได้กินแล้วนะ เป็นไงอีกลูกหนึ่งนะ ลูกนี้ดู ช้ำเห็นไหม ถามว่าร่วงช้ำร่วงหรือเปล่ามันก็ไม่น่าจะช้ำขนาดนี้นะมันเพิ่งสอยออกมาเมื่อกี้นะ มีแต่ สอยทั้งนั้นเลยเนี่ยไม่มีร่วงเลยอะ เซอร์ไพรส์ก็เป็นจานนั่นแหละพูดถึงเซอร์ไพรส์ก็กินเอง ใช้มือปอกเลยนะ อันนี้มีเปลือก ไม่ถุงมือ เป็นยังไงบ้างดูมาดู เป็นยังไงบ้างคะ ไหวไหม นี่ยังอยู่อีกหลายลูกเลยนะสุกตรงนั้นแหละเนี่ยสุกหมดแล้ว โอ้ยวมพอไหมคะมาเลยนะเอาข้าวเหนียวมาเอาข้าวเหนียวมาด้วยข้าวเหนียวมูนน่ะ มากินด้วยกัน เสร็จจากการเตรียมเสบียงอาหารไว้ให้ลูกท่านหลานเธอแล้วก็มาเป็นเทศบาลทีนี้ เทศบาลหมู่บ้านค่ะ กวาดดอกไม้บ้านเราที่มันปลิวไปบ้านชาวบ้านเขาเนาะ เราก็มี ความรู้สึกอะถึงเขาจะไม่พูดแล้วก็มีความรู้สึกสะเทือนนิดหน่อย นี่แหละ ชีวิตคนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก คนขี้เกียจอยู่ที่ไหนก็สบายดูสิ ต้องทำไป เนาะปลูกเนาะใจเขาใจเรา เราเป็นคนปลูกเราก็ต้องทำเองอะ ถ้าวันไหนเราไม่มาก็ให้มันเป็นอย่างนี้นะ เอาไปทำความสะอาดกันพี่น้อง เฝ้าก็เฝ้าฝนก็จะมาแล้วเอา ทำให้ทันจะได้รีบกลับบ้านเราหนีฝนอีกแล้ววันนี้ จะรอดหรือเปล่าเนาะไปกัน สวยมาก ได้สองพวงก็จะไปแจกสองบ้านนะนี่พวงใหญ่มากเลยดู แจกชาวบ้านเขาค่ะ ปลูกเองไม่กินแต่แจกนะจ๊ะ เนี่ยมัดพวงให้สวยเลยจ้า มัดให้กระขาย ให้ของเขาก็ต้องให้ดีๆนะของไม่ดีก็อย่าไปให้เขาเลย โอเคนะ
ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ